สวัสดีครับ สมองไม่หยุดโต อย่าเพิ่งรีบอวดตัวเองตอนที่คุณยังไม่พร้อม คลิปนี้จะพาคุณไปรู้ว่าทำไมความเงียบ คืออาวุธของคนที่กำลังจะไปไกล คุณจะได้แนวคิด วิธีคิด และพลังใจสำหรับคนที่กำลังสร้างตัวในความเงียบ เพื่อให้คุณมั่นใจในเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ต้องขอคำยืนยันจากใคร ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่า ความเงียบในวันนี้ จะกลายเป็นเสียงปรบมือในวันหน้า 1. การเงียบทำให้คุณมีสมาธิพัฒนาตัวเอง โดยไม่ต้องกังวลสายตาคนอื่น เป็นคำพูดที่ดูธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมันคือรากฐานของการเติบโต แบบลึกซึ้งที่สุดในชีวิต เพราะในยุคที่ทุกคนรีบโชว์ รีบพูด รีบอวด การเลือกเงียบ กลับกลายเป็นความกล้ารูปแบบหนึ่ง คนที่กล้าเงียบ คือคนที่มั่นใจพอจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นในตอนนี้ แต่เลือกพิสูจน์ด้วยผลลัพธ์ในวันข้างหน้าแทน เวลาเราเงียบ มันไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการเบนความสนใจทั้งหมดกลับเข้ามาข้างใน ไม่ต้องเสียพลังในการเทียบตัวเองกับใคร ไม่ต้องตอบสนองเสียงวิจารณ์ ไม่ต้องห่วงว่าคนอื่นจะเข้าใจเรายังไง มันจึงเปิดพื้นที่ให้สมาธิได้ทำงานเต็มที่ เราเริ่มมองเห็นว่าอะไรที่ต้องพัฒนา อะไรที่ยังขาด แล้วเอาพลังที่เคยกระจายออกไปสนใจสิ่งรอบตัว มารวมเป็นพลังเพื่อสร้างตัวเองให้เก่งขึ้นจากข้างใน การพัฒนาตัวเองในช่วงเงียบๆ มันเหมือนการฝึกซ้อมในห้องปิดที่ไม่มีคนดู มันอาจจะเหงา ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม แต่กลับเต็มไปด้วยความจริง คนที่เข้าใจการฝึกแบบนี้จะไม่รีบออกมาโชว์ เพราะรู้ดีว่าความสำเร็จของจริงไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือ แต่อยู่ที่คุณภาพของตัวเราเองต่างหาก ในเชิงจิตวิทยา เมื่อเราไม่ได้อยู่ในสายตาของคนอื่น สมองเราจะลดภาวะการเปรียบเทียบทางสังคมลง ความเครียดจากการอยากเป็นที่ยอมรับก็ลดลงด้วย เราจะกล้าลองผิดลองถูกมากขึ้น เพราะไม่มีใครเห็นตอนเราพลาด ซึ่งสิ่งนี้แหละคือพื้นที่ปลอดภัย ที่ดีที่สุดสำหรับการเติบโต เราจะไม่รีบ เราจะโฟกัสกับการเรียนรู้ มากกว่าการพิสูจน์ตัวเองในทุกนาที ตัวอย่างที่ชัดมากคือแจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา ตอนแรกเขาไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเลย เขาสอบตกหลายครั้ง ถูกปฏิเสธจากงานมากมาย แต่เขาเลือกที่จะพัฒนาเงียบๆ อ่านหนังสือ พัฒนาความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ต ทั้งที่ในยุคนั้นไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เขาทำ ไม่มีเสียงชื่นชม ไม่มีใครเห็นภาพสิ่งที่เขาสร้างเลย แต่เขาใช้ช่วงเวลาเงียบๆนั้นซ้อม ซ่อม สร้าง สะสมพลัง และพอถึงวันที่เขาพร้อม เขาก็เปิดตัวในแบบที่ทุกคนต้องหันมามอง เพราะฉะนั้น การเงียบมันไม่ใช่การหลบหลีก แต่คือการสะสมพลังแบบมีเป้าหมาย มันคือพื้นที่ส่วนตัวที่เราได้เจอความจริงในตัวเอง ได้ตั้งคำถามว่าเรายังขาดอะไร แล้วค่อยๆเติมเต็มมันไปทีละจุด ทีละทักษะ จนถึงวันที่เรามั่นใจพอว่า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แค่ผลลัพธ์ของเราก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้ว เมื่อถึงวันนั้น วันที่คุณค่อยๆเปิดตัว วันที่คุณก้าวออกมาจากความเงียบ พร้อมผลงานและตัวตนที่แข็งแกร่ง คนจะไม่ได้แค่เห็นคุณ แต่เขาจะจำคุณได้ และนับถือคุณจากหัวใจ เพราะเขาจะรู้ว่า คุณไม่ได้แค่พูดว่าคุณทำได้ แต่คุณทำให้มันเกิดขึ้นจริง โดยไม่ต้องพูดเลยต่างหาก ดังนั้น ถ้าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงเงียบ ไม่ต้องเสียใจ อย่าใจร้อน มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดูไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้ว มันคือเวลาทองของการเติบโตที่คนส่วนใหญ่ข้ามไป ขอแค่คุณอดทน ทำต่อ พัฒนาอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งโลกจะได้รู้ว่า คนที่เงียบที่สุดในวันนี้ อาจเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันพรุ่งนี้ก็ได้ 2. ตอนที่ยังไม่เก่งพอ คือเวลาฝึก ไม่ใช่เวลาสร้างภาพ ทุกคนมีช่วงเวลาที่ยังไม่เก่ง ยังไม่พร้อม ยังไม่เป็นที่รู้จัก ไม่มีใครสนใจ และบางครั้งอาจไม่มีแม้แต่คนเข้าใจ แต่แทนที่จะเอาเวลานั้นไปเร่งสร้างภาพให้ดูดี เราควรเอาเวลานั้นมาฝึก ฝึกให้หนัก ฝึกให้ลึก ฝึกจนเก่งจริง จนแน่น จนไม่ต้องพยายามอธิบายอะไรใคร แต่ผลงานมันพูดแทนตัวเราได้หมด เวลาฝึก คือช่วงที่เรายังไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร เป็นช่วงที่ผิดได้ ล้มได้ เรียนรู้ได้แบบเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องคำวิจารณ์หรือสายตาคนอื่น และนั่นแหละคือโอกาสทองที่สุดของชีวิต เพราะพอคุณเปิดตัวเมื่อเก่งจริง มันจะไม่ใช่แค่คนมอง แต่มันคือคนยอมรับ แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ กลัวคนไม่เห็นค่าในตอนที่ยังไม่พร้อม เลยรีบสร้างภาพ สร้างความสำเร็จปลอม สร้างคำพูดเท่ๆ ให้คนคิดว่าเรามาถูกทาง ทั้งที่ในใจยังไม่แน่ใจในฝีมือตัวเองเลยด้วยซ้ำ สุดท้ายภาพลักษณ์ก็กลายเป็นภาระที่ต้องรักษา แทนที่จะได้ฝึกอย่างอิสระ ก็ต้องฝืนทำให้ดูเหมือนเก่งอยู่ตลอดเวลา แล้วแบบนั้นจะพัฒนาได้ยังไง ลองนึกภาพคนที่อยากเป็นนักดนตรี แต่แทนที่จะฝึกทุกวัน เขาเอาเวลาไปถ่ายรูปคู่กีตาร์ โพสต์ลงทุกวัน บอกกับโลกว่าตัวเองมี passion มีฝัน แต่อย่างมากก็เล่นเพลงง่ายๆ ได้ไม่กี่เพลง สุดท้ายเวลาผ่านไป2 ปี เขาก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะเอาเวลาซ้อมไปทำภาพให้ดูดี แทนที่จะฝึกให้เก่งจริง ในทางกลับกัน คนอีกคนหนึ่งเลือกไม่พูดเยอะ ไม่อวด ไม่โพสต์ เขาใช้เวลาทุกเย็นฝึกเพลง ฝึกนิ้ว ฝึกฟัง ฝึกทำเพลง เงียบๆคนเดียว จนวันหนึ่งมีโอกาสให้แสดง เขาไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่เสียงดนตรีของเขาก็ทำให้ทั้งห้องเงียบ และยอมรับในความสามารถโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย การฝึก คือการซ่อมแซมในจุดที่คนอื่นไม่เห็น คือการใส่รายละเอียดในสิ่งเล็กๆ ที่ไม่มีใครชม คือการสร้างรากที่ลึกพอ จะทำให้ลำต้นแข็งแรงพอที่จะเผชิญพายุ เพราะฉะนั้นตอนที่คุณยังไม่เก่งพอ อย่าเร่งสร้างภาพ เพราะนั่นคือเวลาที่คุณควรซ่อมรากตัวเองให้แน่น อย่าเพิ่งรีบอวดในสิ่งที่ยังไม่มั่นใจ เพราะเมื่อถึงเวลาจริง ภาพลักษณ์จะช่วยคุณไม่ได้เลย มีแต่ความสามารถจริงเท่านั้นที่จะพาคุณไปต่อ ตัวอย่างที่ชัดมาก คือ J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ ตอนที่เธอเริ่มเขียน ไม่มีใครรู้จักเธอ ไม่มีเงิน ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีภาพลักษณ์อะไรทั้งนั้น มีแต่ความฝันกับความพยายาม เธอเขียนต้นฉบับเงียบๆในร้านกาแฟ ทุกวัน ฝึกทุกวัน แก้ทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งต้นฉบับของเธอไปถึงสำนักพิมพ์ และกลายเป็นวรรณกรรมระดับโลก ถ้าเธอมัวแต่ไปสร้างภาพนักเขียนที่ยังไม่มีหนังสือออก เธออาจจะไม่มีเวลาเขียนเลยด้วยซ้ำ ดังนั้น ถ้าตอนนี้คุณยังรู้สึกไม่เก่งพอ นั่นแปลว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่สำคัญที่สุดของชีวิต อย่าเสียเวลาไปกับการสร้างภาพให้คนเข้าใจผิด แต่ให้ใช้เวลานั้นซ้อม ฝึก พัฒนา แก้ไข ลองผิด ลองถูก สร้างตัวตนที่แน่นจริง เพราะวันหนึ่งเมื่อคุณพร้อมจริง คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย คนจะรู้เองจากสิ่งที่คุณทำ เก่งเมื่อไหร่ ค่อยเปิดตัว แล้วโลกจะจำคุณได้จากความสามารถ ไม่ใช่ภาพลักษณ์ 3. อย่าเอาพลังไปอวด เอาพลังไปลงมือทำให้เก่งก่อน คนส่วนใหญ่เวลามีความฝัน มีแรงบันดาลใจ หรือรู้สึกมีไฟในตัวเอง มักอยากประกาศให้โลกรู้ อยากบอกทุกคนว่าเรากำลังจะทำสิ่งใหญ่ กำลังจะเปลี่ยนชีวิต กำลังจะเป็นคนใหม่ แต่รู้ไหม หลายคนใช้พลังทั้งหมดไปกับการอวด ไม่ได้เอาพลังไปลงมือทำจริงเลยสักนิด แล้วพอเวลาผ่านไป แรงหมด ความรู้ไม่มี ผลลัพธ์ไม่เกิด สุดท้ายก็กลับมาจุดเดิม คือท้อ เงียบ แล้วหายไป การเอาพลังไปลงมือทำ คือการเอาเวลาที่คนอื่นเอาไปพูด เอาไปโชว์ เอาไปบ่น มาใช้กับการฝึก มาใช้กับการพัฒนา มาใช้กับการเรียนรู้ ทำจริง ล้มจริง ผิดจริง แก้จริง ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องโชว์ แค่ซ้อมไปเรื่อยๆ แบบไม่มีใครรู้ ถ้าอยากว่ายน้ำเก่ง ก็ต้องอยู่ในน้ำ ไม่ใช่ถ่ายรูปริมสระให้คนคิดว่าเก่ง การไม่เอาพลังไปอวด คือการเลือกเก็บไฟในใจไว้กับตัวเอง ใช่มันผลักดันในวันที่เหนื่อย ใช่มันย้ำเตือนในวันที่ท้อ ใช่มันจุดประกายในวันที่อยากเลิก แล้วคุณจะค่อยๆเห็นว่า พลังมันมีค่ามากแค่ไหน ถ้าคุณไม่เผามันทิ้งไปกับการอวด ลองนึกภาพเด็กที่บอกทุกคน ว่าเขาจะสอบติดมหาวิทยาลัยดัง พูดทุกวัน โพสต์ทุกวัน ไลฟ์ทุกสัปดาห์ แต่เอาเข้าจริงอ่านหนังสือไม่ถึงชั่วโมงต่อวัน เพราะหมดแรงไปกับการตอบคำถามคนอื่น อธิบายให้คนอื่นฟังว่า วิธีการเรียนของเขาเป็นยังไง สุดท้ายสอบไม่ติด แล้วก็ต้องหลบหน้าทุกคนที่เคยอวดไว้ ในทางกลับกัน มีอีกคนที่ไม่พูดอะไรเลย หายไปจากโซเชียล ไม่ค่อยตอบแชท ไม่ว่างเจอใคร เขาเอาพลังทั้งหมดไปลงกับการอ่าน การทำโจทย์ การฝึกสมาธิ ซ้อมทำข้อสอบทุกวัน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเหนื่อยแค่ไหน เจออุปสรรคอะไรบ้าง พอวันประกาศผล เขาติดอันดับต้นๆ แบบที่ใครๆก็ตกใจ ทั้งที่ไม่มีใครรู้ว่า เขาเตรียมตัวมานานแค่ไหน ทำไมคนที่ไม่อวดถึงมีโอกาสสำเร็จกว่า เพราะเขาเอาพลังงานทั้งหมด ไปกับสิ่งที่ควรให้พลัง ไม่เสียเวลาไปกับภาพลักษณ์ ไม่ต้องรีบให้คนเชื่อ แต่อยากให้ผลงานเป็นตัวเล่าเรื่องแทน แล้วคนแบบนี้แหละ ที่เมื่อเปิดตัว จะไม่มีใครกล้าสงสัยในความสามารถของเขา เวลาคุณอวดมาก คุณจะยิ่งกดดันตัวเองโดยไม่รู้ตัว คุณจะต้องพยายามทำให้มันดูดีตลอดเวลา พลาดไม่ได้ ล้มไม่ได้ เพราะกลัวเสียหน้า สุดท้ายคุณจะไม่กล้าทำอะไรใหม่ ไม่กล้าผิด ไม่กล้าเรียนรู้ เพราะกลัวคนเห็นว่าคุณไม่เก่งจริง แล้วพอไม่ลงมือทำ คุณก็ไม่มีทางเก่ง แต่ถ้าคุณเงียบ แล้วไปฝึก ไปเรียนรู้ ไปสร้างทักษะให้แน่นก่อน พอคุณเปิดตัวเมื่อไหร่ มันจะไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ แต่จะเป็นผลงานที่จับต้องได้ ความสามารถที่ใช้ได้จริง และความมั่นใจที่ออกมาจากข้างใน ไม่ต้องบอกใครให้เชื่อ แต่คนจะเห็นด้วยตัวเอง ทุกคนมีพลังอยู่ในตัว แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันยังไง ถ้าคุณเอามาอวด มันก็หมดไปเร็วมาก แต่ถ้าคุณเอามาใช้กับการฝึก มันจะสะสม กลายเป็นทักษะ กลายเป็นความมั่นใจ กลายเป็นความสำเร็จจริงที่ไม่มีใครแย่งคุณไปได้ ดังนั้น อย่ารีบอวดก่อนที่คุณจะพร้อม อย่ารีบโชว์ก่อนที่คุณจะแน่น ใช้เวลานี้ พลังนี้ ไปลงมือทำ ไปเรียนรู้ ไปพัฒนาแบบเงียบๆ แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณเก่งพอ ไม่ต้องพูดอะไรเลย คนก็จะรู้เองว่าคุณทำได้จริง แล้ววันที่คุณเปิดตัว มันจะไม่ใช่เสียงปรบมือจากภาพลวงตา แต่มันคือการยอมรับจากผลงานจริง และคุณจะรู้ว่า การเก็บพลังไว้ใช้กับการลงมือทำคือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตแล้ว 4. อย่าให้คำดูถูกมากำหนดเส้นทาง ใช้ความเงียบสร้างพลังแทน คำดูถูก คือคำพูดที่ไม่มีเจตนาดี เป็นคำที่ออกมาเพื่อกดคนอื่นให้รู้สึกด้อยกว่า เป็นเสียงที่บอกว่าเธอทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไปสำหรับคนอย่างเธอ หรือแม้กระทั่งพอเถอะ อย่าเสียเวลากับความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง หลายครั้งคำพวกนี้มาจากปากคนใกล้ตัว คนในครอบครัว คนที่ทำงาน หรือคนที่เราเคยไว้ใจ คำดูถูกมันเหมือนมีดที่คอยกรีดใจ มันบั่นทอนความมั่นใจ ลากจิตใจเราให้จมลงทุกวัน ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน สุดท้ายเราจะเริ่มเชื่อตามนั้น เริ่มลดเป้าหมายลง เริ่มยอมแพ้ในสิ่งที่ยังไม่ได้ลองเต็มที่ แล้วกลายเป็นคนที่ไม่กล้าทำอะไร เพราะกลัวจะโดนพูดแบบนั้นอีก แต่จริงๆ แล้ว เราเลือกได้ ว่าจะให้คำดูถูกมามีอิทธิพล หรือจะใช้มันเป็นเชื้อไฟให้เดินต่อ บางคนปล่อยให้คำดูถูก เป็นตัวกำหนดเส้นทาง ชีวิตเลยเลี้ยวผิดตั้งแต่ต้น แต่คนฉลาดจะใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ ไม่โต้เถียง ไม่ตอบกลับ ไม่ต้องอธิบาย แต่เอาพลังที่เจ็บนั้น กลับไปฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นทุกวัน การใช้ความเงียบ ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือการไม่เสียพลังไปกับการพิสูจน์ ตอนที่ยังไม่มีอะไรในมือ คนที่ใช้ความเงียบได้ดีคือคนที่เข้าใจว่า พูดไปก็เปลืองแรง สู้เอาเวลานั้นไปลงมือทำ สร้างผลลัพธ์ให้แน่น แล้ววันหนึ่งเสียงคำดูถูกมันจะเบาลงไปเอง เพราะผลลัพธ์จะพูดแทนเรา ขอเล่าเรื่องของแป้ง ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ใครๆก็มองข้าม เธอเคยโดนเพื่อนร่วมงานดูถูกว่า แป้งเหรอไม่มีวันได้เลื่อนตำแหน่งหรอก พูดก็ไม่เก่งเอกสารก็ผิดประจำ คำพูดนั้นเจ็บมาก แต่เธอเลือกที่จะไม่ตอบโต้ ไม่ดราม่า ไม่อธิบายใด ๆ เธอแค่กลับไปพัฒนาทักษะ อ่านหนังสือเพิ่ม ฝึกพูดหน้ากระจกตอนกลางคืน และอาสาทำโปรเจกต์ที่ไม่มีใครเอา ใช้เวลาเงียบๆอยู่กับตัวเอง1 ปีเต็ม แทบไม่มีใครรู้ว่า เธอกำลังเติบโตขนาดไหน จนวันหนึ่งหัวหน้าประกาศเลื่อนตำแหน่งผู้จัดการแผนก และชื่อที่ถูกเรียกคือแป้ง ทุกคนอึ้ง เธอไม่พูดอะไรอีกเช่นเคย แค่ยิ้ม แล้วเดินขึ้นไปรับตำแหน่งใหม่ โดยไม่ต้องตอบคำพูดดูถูกในอดีตแม้แต่คำเดียว การใช้ความเงียบสร้างพลัง ไม่ได้หมายถึงการหลบหนี แต่คือการเลือกสนามรบที่ฉลาดกว่า บางคนเสียเวลาทั้งวันไปกับการอธิบายให้คนไม่เข้าใจฟัง ทั้งที่พวกเขาไม่เคยคิดจะเข้าใจเลยด้วยซ้ำ คนฉลาดจะรู้ว่า ไม่ต้องรีบอวด ไม่ต้องรีบพูด แต่ต้องรีบพัฒนา แล้วค่อยเปิดตัวตอนเก่งพอจริงๆ ทำไมต้องเก็บตัวเงียบตอนเริ่มต้น เพราะตอนเรายังไม่เก่ง เรายังเปราะบางต่อคำพูดคนอื่นมาก ถ้าเปิดตัวเร็วไป โดนดูถูกนิดเดียวก็หมดแรงแล้ว แต่ถ้าเก็บตัวฝึกก่อน ล้มลุกคลุกคลานคนเดียว ฝึกฝนแบบไม่มีคนเห็น เราจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นในใจ แล้วถึงเวลาที่เราเก่งจริง เราจะเปิดตัวด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่อารมณ์ และที่สำคัญที่สุด คนที่ใช้ความเจ็บปวดจากคำดูถูกมาเป็นแรงผลัก มักเป็นคนที่สำเร็จมากกว่าคนอื่น เพราะเขารู้ดีว่าต้องแลกทุกอย่างด้วยหยาดเหงื่อ ไม่ใช่คำพูด เขาเดินในความเงียบ แต่มุ่งตรง ไม่ไขว้เข แล้วเมื่อถึงวันนั้น วันที่ผลลัพธ์เป็นของจริง ไม่ต้องพูดอะไรเลย คนที่เคยดูถูกจะเงียบไปเอง จำไว้เสมอ คำดูถูกไม่มีอำนาจอะไร เลยถ้าเราไม่ให้มันมี คำพูดของคนอื่นไม่มีสิทธิ์กำหนดเส้นทางของเรา ถ้าเรายังเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วใช้ทุกคำดูถูกมาเป็นพลังเงียบในการพัฒนาตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งจากข้างใน ไม่ใช่เพราะต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่เพราะคุณเลือกเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ให้เสียงของคนอื่นมาขวางทางฝัน วันนี้คุณจะเก็บคำดูถูกไว้ในใจ แล้วแอบร้องไห้ หรือนำมันมาใช้เป็นพลังเงียบๆในการสร้างตัวเองขึ้นใหม่ คุณเลือกได้ และคุณเลือกได้ทุกวัน 5. เปิดตัวเมื่อถึงเวลา แล้วให้เขาอึ้งว่าคุณไปไกล เปิดตัวเมื่อถึงเวลา ไม่ได้แปลว่ารอให้ใครอนุญาต ไม่ได้แปลว่าต้องรอจังหวะที่โลกเงียบ หรือคนพร้อมฟัง แต่มันคือการรอให้ตัวเองพร้อมพอ ที่จะไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง รอจนถึงวันที่ผลงานมันชัดพอ จนพูดแทนเราได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยสักคำ มันคือการอดทนอยู่ในความเงียบ ฝึกซ้อม พัฒนา และเติบโตอยู่หลังฉาก จนวันที่เปิดตัว ทุกคนต้องอึ้งกับระยะทางที่เราเดินมาแบบไม่มีใครรู้ ช่วงแรกๆของการเริ่มต้น มันเต็มไปด้วยความสับสน ความไม่แน่ใจ และเสียงรบกวนมากมาย คนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจว่าเราทำอะไร บางคนก็ถาม บางคนก็ดูถูก บางคนก็มองด้วยสายตาไม่เชื่อ คนส่วนใหญ่เลือกที่จะโต้กลับ พิสูจน์ทันที ตอบทุกคำถาม อธิบายทุกเหตุผล ซึ่งฟังดูเหมือนกล้าหาญ แต่มันเผาผลาญพลังชีวิตมากกว่าที่คิด เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะเงียบก่อน ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเรากำลังเลือกสนามรบให้ถูก การใช้ความเงียบ คือช่วงเวลาที่เราดึงตัวเองกลับมา ฝึกซ้อม พัฒนา วางแผน เรียนรู้ทุกอย่างแบบไม่มีใครเห็น เราไม่จำเป็นต้องโพสต์ทุกสิ่งที่ทำ ไม่ต้องเล่าทุกขั้นตอนให้ใครฟัง เพราะความเงียบในช่วงเริ่มต้น มันจะช่วยให้เราไม่ถูกรบกวนจากความเห็นของคนอื่น ความเงียบช่วยให้เราโฟกัส ความเงียบคือเกราะป้องกันความมั่นใจ ของเราจากคำวิจารณ์ที่ยังไม่จำเป็นต้องได้ยิน การไม่เปิดตัวเร็วเกินไป ยังช่วยป้องกันเราจากแรงเสียดทานที่ไม่จำเป็น ถ้าเรายังไม่พร้อม แต่รีบบอกทุกคนว่าจะทำอะไรใหญ่โต คำถามและคำค้านจะมารุมล้อม และบ่อยครั้งมันทำให้เราสับสนกับทางของตัวเอง คนที่ฉลาดจะรู้ว่า ช่วงแรกยังไม่ต้องประกาศอะไร เพราะความมั่นใจที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากคำชม แต่มาจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่องจนเห็นผลลัพธ์จริง การเปิดตัวเมื่อถึงเวลา คือการเคารพต่อเส้นทางของตัวเอง ไม่รีบไม่ร้อน ไม่สนว่าใครจะไปถึงก่อน เพราะรู้ว่าเรากำลังเติบโตในจังหวะของเรา แล้ววันหนึ่งเราจะเปิดตัวด้วยผลงานที่ไม่มีใครกล้าเถียง ไม่ใช่เพราะเสียงดัง แต่เพราะความจริงมันชัด เปิดตัวเมื่อถึงเวลา แล้วให้เขาอึ้งว่าคุณไปไกล มันไม่ใช่แค่ประโยคเท่ๆ แต่มันคือวิถีของคนที่เข้าใจว่า ความเงียบคือการเตรียมตัว ความพัฒนาในความลับคือกำลังใจ และความพร้อมคือสิ่งที่ไม่มีใคร มอบให้ได้นอกจากตัวเราเอง ทุกคนมีสิทธิ์จะถูกมองข้ามในช่วงเริ่มต้น แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเราเอาความถูกมองข้าม มาเป็นข้ออ้างให้หยุดหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ถ้าเรายังเดิน ยังฝึก ยังเชื่อในสิ่งที่เราทำ แล้วเปิดตัวในวันที่พร้อมจริงๆ วันนั้นทั้งโลกจะต้องเงียบ เพื่อฟังเสียงของผลลัพธ์ที่เราสร้างด้วยสองมือตัวเอง อย่ารีบร้อน อย่ากลัวว่าคนอื่นจะไม่เห็น อย่ากังวลว่าเราช้ากว่าใคร แค่เดินให้ถูกทาง ฝึกให้หนัก ทำให้จริง แล้วเปิดตัวในวันที่ไม่มีใครกล้าสงสัยอีกต่อไป เพราะคุณไปไกลเกินกว่าจะอธิบายอะไรแล้วจริงๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหา สาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องสมองไม่หยุดโตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ